สาม
พาสามอย่าง
ภาษาแล้ว ต่อ
มาแกะ
เราได้รับอนุญาตจากคุณ
มามี
บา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 
ไม่คุณ
ชื่อเล่นคุณอ้อม
ป้าพูดคือแม่เราเอง
ส่วนความสัมพันธ์ของฉันกับคุณคนนั้นคือมัมมี่กับลูก
มันมีกล่องอีก
อุ้ยอายายา อายายา อะไรยา อายายา
ทางมันเปิดเนี่ย
อายายาอายายาโอ้ my god
มัน
อะไรวะนั่น
อะไรวะน่ะ
โอ้ my god เดี๋ยวแกะแนวนอนแค่แกะแนวตั้งมีหวังเละแน่ๆนั่นไง
พี่บาร์บี้มาเก็บด้วย
โอ้ นุ้ยมีมัมมี่
บาร์บี้มีแบบผมเขาเอาตัวนี้นะ
อ่ะอ่ะ อ่ะนี่อีกกล่องหนึ่งลูก
พี่จ้า กิว กิวมาทางนี้ พี่จ้าหนูจองตัวนี้พี่จ้า
คนละกล่องเลย
พี่
แล้วใครอ่ะ
ย่า พี่หนูจองตัวนี้นะตัวเล็ก
เออได้ได้ได้
ถ้าหนูเป็นน้อง
อันนี้ คือฉันอันนี้คือน้องฉัน
ทำไม
อันนี้ฉันเป็นพี่ฉันจะเอาตัวนี้อันน้องของฉันเอาตัวนี้แล้วผมอีก
เฮ้ย
เอ๊ะผมเรียบนี่หว่าแต่ก็ก็ชอบตุ๊กตาผมยาวอยู่แล้วนี่
อืม แล้วหนูก็จะตัดมันทุย
แมวอ่ะได้เวลาก่อกวนของแมว จุ๊บ อุ้ย อุ้ย
เดี๋ยว
อ๋ออันนี้คือตัวบ้านอันนี้คือว้าว
มันเลโก้ใช่มันคือมันไม่ใช่บ้านมันคือเลโก้
ซูเปอร์ สำหรับคนที่อยากได้อันนี้ก็ เอ่อ
สั่งเลยนะพี่ต้า
ต้องมีทักษะการประกอบเลโก้ขั้นสูง
ให้สูงสุด
เอ๊ะเดี๋ยวจะเดี๋ยว part สามดีกว่าว่า
เดี๋ยว
part สามพ่อให้พ่อช่วย
คืออะไรอ่ะ
พ่อยังไม่กลับไปที่ทำงานเลย
นี่คืออะไร
ไหนไหนไหนอันนี้คือบันได
อันนี้ไงบันไดแต่เนี้ยเส้นแดงๆไม่รู้ว่าคือ
อืม เป็นแดงๆเหรอเดี๋ยว เอออาจจะเป็นอันนี้ก็ได้ก็ได้ อาจจะเป็นตรงเสาเนี้ยแล้วก็มีเสามาครอบอีกทีหนึ่งหรือเปล่า ไม่แน่ใจ
ไม่ใช่ของไม่ใช่คอนโดแมวของหนูก้า
ยาวแล้วแล้ว
แม่ได้ก็นี่ไงเสา
อันนี้ไงเสาบ้าน จะได้อะไรยังไงทำอะไรยังไม่แน่ใจนี่คือจะ คือไม่มีคู่มือมาให้เลยเหรอ คู่มือคู่มือ คู่มือคู่มือคู่มือ
อะไรนะ
ได้ไงคู่มือ คู่มือใช่ไหม ดูทรงคงจะใช่นะ
นี่เปล่าหรือเปล่า
โอ้ my goodness อ้าวว้าว ว้าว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  ว้าวว้าวว้าว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพับเก็บใส่กล่องก่อน
เขาไม่ให้มาดู กัน
โอเคโอเคโอ้โห my god my god my god ของเล่นใหม่
ได้เธอจะ
อืม
แกะกล่องเรียบร้อยพี่ด้านี่ชิงช้า
ชอบนี่นี่คือหลังคา หลังคา
บ้าน
เดี๋ยวปักเก็บใส่
ให้เยียบย่อย
เดี๋ยวเราจะแกะอีกทีตอนที่ปั๊บปุ๋ยมา
พ่อมานั่นแหละ
แป๊บปากก็ได้ เฮ้ยคล้ายๆกันอุ้ยน้องกลัวเหรอ
น่ากลัว
น่ากลัวจังเลยน่ากลัวมันคืออะไร
ผมมันนิ่มๆนะ
อืมใช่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 
หน้าตาก็เหมือนกันเหมือนเป็นพี่น้องกันแท้ๆเลย
ก็น่าจะใช่แหละเขาได้ทำให้มันเป็นพี่น้องกัน
แต่ไม่มีพ่อแม่
ตรงนี้ก็จะเป็นห้องนอนเนาะ
เฮ้ยพี่คิดจะได้ตัวนี้เขาได้ตัวนี้ตอนมัดผม
มีไม้ยกเยกด้วยแต่ไม่รู้อยู่ส่วนไหนของโลก
นี่ไง
นี่ไงไม้ยกเยก
ให้น้องเล่นเหรอ
น่าจะให้ทั้งพี่ทั้งน้องเล่นนั่นแหละจะให้น้องหรือพี่เล่นก็ได้
อันนี้มายกเยกของน้อง มายกเยกของน้อง
อืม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 
น่ารักดีนะเขาชอบตัวนี้เขาชอบตัวนี้แล้วเขาชอบบ้านมากเลย มันเหมือนบ้านมือหนึ่งแต่ที่เราได้บ้านหมีมาเหมือนจะมี
ไม่ใช่ไงมันคือมือ
ว้าว
น่ารัก
ไม่อยู่แล้วใช่ไหมพี่เจ๊กได้ทิ้งก่อน
กล่องนะเอามารวมไว้ตรงนี้
ให้แม่
เออเดี๋ยวพอเออเดี๋ยวกล่องเดี๋ยวไปเอาไปทิ้งที่ร้านแม่ร้านแม่ก็ใช่
เฮ้ย
ส่วนอันนี้ เดี๋ยวดิฉัน จะไม่เก็บไว้ดีๆแล้วฮะ
พี่จ้า
ไอ้ชุบ
เราจะส่งกียูเข้าไปในใบสนีย์ไทย กียูอยู่ในนี้แล้ว
เดี๋ยวเอามาวางไว้ตรงนี้ก่อนรอให้พ่อกลับมา
นี่คือกล่องอะไรคะพี่เจ้าพี่ อยู่นี่
ยาแล้วน้องจะหายใจออกมาล่ะ ทาสแมว ผมกลัวแล้วนะปล่อยผมออกไปนะ
เอ้ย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 
น้อยจะออกแล้วนะ โอ้ยตาย
เกี่ยว
เย้ ออกมาแล้ว ผมจะตบหน้าปีเตอร์ข้อหาของผมเลยนะ มันจะกวดหน้าปีเตอร์โดย
ดูนี่
หนูอยากเข้า หนูเข้ากู
พี่ดาวบอกไม่ให้แม่แล้ว
อ่า
เลิกเวลาสนุกแล้ว
หมดเวลาสนุกแล้วสิ เย้
ไม่ให้เล่นแล้ว
โอเคก็คลิปนี้แค่นี้ค่ะ บ๊ายบาย
ให้แม่ใช่ไหม
Yes sir บ๊ายบาย.